Hi guys, everyone, welcome to Punn The Artist Channel, but from Thailand. วันนี้จะพาทุกคนไประบายสีกันในแอปที่ชื่อว่า
Lake. Lake.
พอเข้าแอปมาก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนเข้ามาแล้วก็เลือกรูปภาพได้เลย ก็จะมีทั้งเสียตังค์แล้วก็ไม่เสียตังค์สำหรับคนที่ฟรีก็เลือกได้เลยย้ำนะว่าแอปชื่อนี้ชื่อว่า Lake นะไม่จริงๆมันแปลว่าทะเลสาบนะ แล้วเราก็เลือกรูปภาพที่ต้องการได้เลย มีหลายแบบมากๆเลยนะ ฟรีก็สวย ก็มีแบบสวยเยอะอยู่นะ นี่ก็จะมีหลายแบบมากๆเลย แล้วก็ลองกดไปนะเพราะส่วนใหญ่เราจะไม่ได้กดอย่างอื่นเลย เราจะกดแค่ตรงฟรีนะ เลือกรูปภาพที่ต้องการได้เลยนะคะ เนี่ยมันจะมีรูปน่ารักเยอะมาก ถ้าขึ้นล็อกแบบนี้แสดงว่าคุณต้องเสียตังค์นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ไม่อยากเสียตังค์แล้วรูปฟรีก็สวยด้วย งั้นเราไประบายสีกันเลย เราเลือกเป็นรูปนี้นะรูปนี้ก็สวยดี แล้วก็บอกไว้ก่อนนะว่าเวลาระบายสีเนี่ยก็คือสามารถจะกดเป็น open layer หรือว่าจะเป็น close layer ก็คือถ้า open layer เนี่ยก็คือจะแปลว่าเราเนี่ยระบายสีเนี่ยจะไม่ได้แบบอยู่ในรูปแบบนี้ก็คือเราจะระบายไม่ได้อยู่ในกรอบเนาะถ้า close layer ก็คือจะเป็นแบบนี้ก็คือจะระบายแบบอยู่ในกรอบนะคะ ก็จะเป็นอัตโนมัติไปเลย เดี๋ยวเราระบายสีไปเรื่อยๆเลย จะบอกเลยนะว่าสีเขาถึงแม้จะแบบว่าไม่ได้ฟรีก็ตาม อันนี้ก็ฟรีนะ แต่ว่าเราจริงๆมีอย่างอื่นที่ไม่ฟรีด้วย แล้วก็หัวบรัชเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำให้น้องแบบว่าหัวเล็กหัวใหญ่ได้ แต่เมื่อก่อนทำได้เยอะมากๆแล้ว หัวแบบนี้ก็ไม่ได้ล็อกหมด แต่ว่าเราอะเคยทำไปแล้วเมื่อก่อนมันทำได้มันทำนานมากๆแล้วแต่เราก็ยังไม่ได้มีช่องไงช่อง YouTube เราเพิ่งจะมาทำตอนเมษาสงกรานต์นี้เอง ลงไปเรื่อยๆเลยไปรับชมกัน ขอบอกเลยว่าแอปนี้เนี่ยระบายสนุกแล้วก็แบบสนุกสุดๆแบบ fun มาก fun ในที่นี้หมายความว่า fun ภาษาอังกฤษที่แปลว่าสนุกอะนะทุกคน ก็คือเราสามารถใช้เป็นแบบหัว water color แบบว่าหัวสีน้ำแต่หัวสีน้ำจะเป็นแบบว่า ก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะสีจางๆพาสเทลพาสเทลอย่างนี้นะคะทุกคนก็จะมีเทสียางลบถ้าแบบฟรีก็จะมีเทสียางลบ สีน้ำสเปรย์แล้วก็เหมือนประมาณสีโปสเตอร์อะเนาะสีโปสเตอร์ก็จะสีสดมากๆ สเปรย์ก็สเปรย์เป็นเมฆได้ แต่ว่าเมฆมันก็จะแบบว่าไม่ได้เนียนขนาดนั้น ซึ่งอันนี้เรา speed คลิปให้มันแบบเร็วๆ เพราะว่าคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปถึงแม้คลิปนี้ก็จะยาวเกือบถึง 10 นาทีแล้วก็ตามมันนะ <laughs> ก็ระบายไปเรื่อยๆเลย แล้วก็คือเราสามารถระบายแบบฟรีสไตล์แบบไหนก็ได้ที่ทุกคนชอบ แต่ย้ำไว้ก่อนเลยนะว่าจะมีอุปกรณ์ที่ต้องเสียตังค์ก็อาจจะมีบักๆบ้างก็เพราะว่าเราทำที่สำนักงานแม่แล้วทีนี้แม่ก็ใช้ แล้วแม่ก็แบบว่ามันอาจจะมีเมาส์แล้วเมาส์มันเชื่อมต่อกับ iPad ด้วยไงพอลากเมาส์มาใน iPad ก็จะแบบว่า เซเซหมุนๆหน่อย อันนี้เราก็เป็นใช้เป็นหัวสีน้ำนะ ใช้แบบเป็นสี Rainbow ไล่สีจะเป็นสี Rainbow แบบ แล้วก็ใช้สีแดงสีส้มสีเหลืองสีฟ้า ตามปกติไม่ได้เป็นหัวสี Rainbow หมด แล้วเราก็มาทำตรงวิงวิงนะ ก็คือ Open Layer ที่นี้หมายถึงว่า Open Layer ก็คือเวลาเราระบายสีอะเราอะจะไม่สามารถที่จะระบายสีแบบไม่เกินขอบได้ แต่ถ้าเรา close layer เราจะสามารถระบายสีในขอบไม่เกินขอบได้แบบอัตโนมัติ ซึ่งกดที่ปุ่มนี้เลยนะ เราจะวงกลมไว้ให้ แล้วปุ่มนี้เนี่ยก็คือจะมีแบบว่าแบบก็จะมีเสียตังค์ด้วยไม่เสียตังค์ด้วย เวลาปรับไซส์ก็ต้องเสียตังค์อ่ะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้คอนเซปต์ของเราในอันนี้ก็คือจะเป็นแบบว่าแบบ rainbow rainbow ถึงแม้จะพื้นหลังเป็นสีดำเพราะว่าที่เราเลือกสีดำถ้าเป็นสีขาวมันจะดูเหมือนทำยังไม่เสร็จอะเราก็เลยเลือกสีดำไปเลย เพราะเวลาเราลงสีสีดำอะขอบมันอะก็จะแบบว่าทำให้ของมันเล็กลงก็ไม่เป็นไรแล้วก็ทำได้ ระบายใกล้เสร็จแล้วทุกคนเหลือแค่แบบระบายสีนิดๆหน่อยๆนะ ไปดูกัน เสร็จแล้วสวยไหมใครอยากใช้ไอเดียแบบนี้ก็ไปทำกันตามได้เลยในแอป Like สำหรับวันนี้บ๊ายบาย
คงไม่ทัน ไม่แคร์ว่าใครจะยอม